ด่าว่าเราเป็นของรัฐบาลขาย 80 แต่มีค่าบริการคนแห่เข้ามาด่าสรุปงวดนั้นไปจบขายหมดไป 45,000 ใบ
ทัวร์ลงแต่ขายดี
ผมจะพกลอตเตอรี่อยู่ปึกหนึ่งผมเจอใครถ้าผมรู้สึกถูกชะตาผมจะให้เขาหยิบเลือกใบหนึ่ง
คุณน็อตเอาลอตเตอรี่มาทำไมคุณจะมาขายผมผมไม่ซื้อนะ
เดี๋ยวผมขอเพจผมกลับไปทำของผมเหมือนเดิมผมดูแล้วแค่นี้ยังมีปัญหามันเอาปืนมาวางแล้วก็ยึดเพจผมไป
ในวงการลอตเตอรี่ลูกค้าถูกจริงไม่มี fake ไม่มีตอแหล
ครับ
นี่อยู่ต่อหน้าพระตอแหลเปล่า เชื่อไหมผมรอนานมากกว่าจะได้มาสัมภาษณ์คุณ
ติดการเมืองติดการเมือง
คุณน็อตเราเจอกันจริงๆแล้วตอนแรกๆคือคุณน็อตกองสลากพลัสนะแต่ทุกวันนี้คือคุณน็อตลอตเตอรี่พลัส
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันเมื่อ 3-4 ปีก่อน
ใช่ตั้งแต่เป็นกองสลาก .com
แล้วตอนนั้นผมเป็นอาจารย์สอนแล้วคุณน็อตจ้างผมมาสอนพนักงานในบริษัท
ครับ ให้ไลฟ์สด
ให้ไลฟ์สด
ใช่ใช่
ถูกไหมตอนนั้นเราเจอกันผู้ชายคนนี้ยืนบอกผมว่าเฮ้ยคุณยุงตอนนั้นนะผมกำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวกับลอตเตอรี่
ครับ
ในใจผมคือลอตเตอรี่มันก็คือขายตามหน้าวัดตามตลาดคุณบอกว่าเอาลอตเตอรี่จะมาขายออนไลน์4 ปีที่แล้วนะสำหรับผมคือ
ใช่ 3 ปีฮะ3 ปี
3 ปีใช่ไหมเป็นไปได้เหรอวะในใจผมนะแล้วคุณน็อตก็ทิ้งท้ายบอกว่าผมจองชื่อโดเมนเว็บไซต์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเราคุยกันจบแค่นั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้น3 เดือนคุณน็อตผมขับรถขึ้นทางด่วนผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งแม่งยืนกอดอกใส่เสื้อสีแดงแล้วเขียนว่าเหมือนลอตเตอรี่นึกถึงผมอะหน้าคุณ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมคุณแบบบ้าในการแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงตัวเองเร็วขนาดนี้
เรามีข้อมูลครับเรามีเป้าหมายคือตอนที่ผมเริ่มทำลอตเตอรี่ออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยผมไปศึกษาข้อมูลแล้วผมพบว่าตลาดเนี้ย Market Cap เนี่ยมันอยู่ 240,000 ล้านผมก็เลยคิดง่ายๆในฐานะนักการตลาดกูจะเอาเปอร์เซ็นต์เดียวไม่ได้หรอซึ่งเปอร์เซ็นต์เดียวของมันก็คือ 2,400 ล้านถ้าคุณมีบริษัทยอดขาย 2,400 ล้านนี่คุณยืดได้แล้วนะแต่ผมทำไปทำมามันไป 24,000 ล้าน
โหดมากตอนแรกคือคุณน็อตคิดแบบ worst case เลยเอาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวพอแต่ทุกวันนี้มันเกินกว่าที่คาด
ใช่ครับ มันต้องมีหนึ่งแล้วมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ
โหดมากอ่ะฟังนะฮะนั่นคือเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีกว่าๆ
ครับ
ที่ผมเจอเขาทุกวันนี้ผมบอกเลยเขาเนี่ยดังกว่าผมอีกดังคือเป็นที่รักของพี่น้องประชาชน
เขาเรียกคนแห่งความหวังเขาเรียก
คนแห่งความหวัง
ลูกค้าเรียก
ไปที่ไหนเขาก็รักผมถามก่อนเอาคำถามแรกที่ผมอยู่ในใจผมมาตลอดคือวันนั้นน่ะเราเจอกันในสนามบอลผมจำได้นะวันนั้นเราเจอสนามบอลแล้วผมตะโกนไปคุณน็อตขอสัมภาษณ์หน่อยคุณน็อตบอกว่าถ้าไม่อยากเดือดร้อนติดต่อมาเลย
ครับ
จำได้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือตอนนั้นเจอดราม่า
หลายเรื่องหลายราวที่เราเจอกัน
ตอนนั้นเจอมรสุมอะไรสักอย่างเป็นช่วงที่เราติดต่อแล้วอยากจะไปสัมภาษณ์คุณน็อต
ใช่ครับ ทุกหน่วยราชการยกเว้นอย.ตามผมหมด
ทำไมวะทำไมราหูมันเข้าเยอะขนาดนั้นวะ
มันเป็นธุรกิจที่หลายๆคนในประเทศนี้ยังไม่เข้าใจผู้ใหญ่ยังไม่เข้าใจกฎหมายยังตามไม่ทันเขาเลยยังมีความเคลือบแคลงสงสัยเราเลยจะต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะหน่อยหนึ่งละลอตเตอรี่หนึ่งใบเนี่ยคุณขายซ้ำไหมคุณขายวนไหมไม่ใช่มึงเอาตัวจริงไปขายแล้วภาพมาขายเอากำไรทีซึ่งก็มีเห็นอยู่หลายเจ้า
เห็นดราม่าอยู่
เชื่อไหมผมได้เงินนำจับด้วยนะจริง
ไอ้ที่ผมเห็นเป็นข่าวตอนนั้นนะ
ผมแจ้งจับว่าผมยอมไม่ได้ที่จะให้ใครมาทำวงการเสี่ยงผมรู้สึกเขายึดเงินไปได้10 ล้านผมได้ 250,000
เอาได้ค่านำจับ
ได้ค่านำจับด้วย
โอ้โห
ครับ ซึ่งเราบอกคนอื่นจะทำยังไงอ่ะเราจะปล่อยไม่ได้ไงเพราะว่าปลาเน่าตัวเดียวมันจะเหม็นทั้งคอก
มันเหม็นทั้งวงการ
ใช่ผมโดนตำรวจลง4 ครั้งไม่มีสักครั้งที่ผมไม่มีใบจริง
ผมถามก่อนไอ้ช่วงที่ลาหูลงไอ้ช่วงที่แบบทัวร์ลงไอ้ช่วงดราม่ามันเกิดคุณไม่เอาตีนไก่หน้าผากเหรอวะธุรกิจเนี่ยพอมันเป็นข่าวมันจะชะงักทุกอันนะ
ครับ ครับ ครับ
คุณรู้สึกไง
ของผมพุ่งครับพอเป็นข่าวพุ่งพอเป็นข่าวพุ่งพอเป็นข่าวพุ่ง
พอเป็นข่าวดราม่า
ใช่ครับ
ลอตเตอรี่ขายดี
ครับเพราะกว่าจะเป็นข่าวดราม่าเนี่ยผมขายมาแล้วปีหนึ่งแล้วผมผ่านอะไรกับลูกค้ามาเยอะมากพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกค้าเห็นว่าเราไม่ได้หลอกลวงพอหลังจากที่เราโดนตรวจสอบหนักๆยิ่งตรวจยิ่งไม่เจอยิ่งตรวจยิ่งไม่เจอยิ่งตรวจยิ่งไม่เจอลูกค้ากลับให้ความสนับสนุนขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นดราม่าคือสิ่งที่ดีสำหรับผมในตอนนั้น
เป็นแสงที่สะท้อนกลับมาในด้านดี
ใช่คือเขาตรวจสอบเรามีเขาตรวจสอบเราทำได้มันก็เลยเป็นส่งผลดีครับ
คุณผ่านดราม่ามาด้วยความที่ใจแข็งมากถ้าเป็นบางคนเนี่ยท้อแม่งเลิกทำไอ้กูไม่ทำแม่งแล้วทิ้งคุณหนีทุกอย่างคุณทำต่อ
ลอตเตอรี่ออนไลน์เกิดขึ้นเพราะผมในประเทศไทยผมคือเจ้าของลอตเตอรี่ออนไลน์ทำไมผมต้องเลิก
คุณเป็นคนบุกเบิกโคลัมบัส
ใช่เป็นคนที่คิดมันขึ้นมาทำไมผมต้องเลิกนั่นแหละฮะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณทำต่อผมถามย้อนกลับไปนะผมเคยเจอคุณน็อตเมื่อประมาณ3 ปีก่อนเราพูดเรื่องเดียวกันเลยคือการมี branding branding คือการมีตัวตนที่คนรู้จักหลังจากนั้นผมเชื่อว่าคุณน็อตต้องได้อะไรบางอย่างจากคำที่ผมพูดคุณน็อตลงทุนกับการสร้างทุกอย่างในวันนี้ประชาสัมพันธ์เนี่ยประมาณเท่าไหร่อ่ะผมถาม
ประมาณ600 ล้าน
งบเท่าไหร่นะ
600 ล้าน
งบ600 ล้านในการบิลบอร์ดสื่อทุกสื่อที่เราไปออกรายการในการสร้างภาพจำให้คนรู้จัก
ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้เอาเงินตัวเองนะผมเอากำไรพอได้กำไรผมไปลง
นั่นคือเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
ใช่ครับ
600 ล้านเริ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำไมคุณถึงต้องลงทุนกับเรื่องนี้ผมอยากรู้600
ครับ
ล้าน
ทำไมผมต้องเอาตังค์ไปให้ดาราแล้วเอาหน้าเขาไปไว้บนบิลบอร์ดล่ะนั่นแหละครับแต่จุดจริงๆที่ผมตัดสินใจทำ CEO Branding ก็คือลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ขึ้นอยู่กับความเชื่อใจสมมุติว่าคนที่จะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้เห็นลอตเตอรี่ราคา80สิ่งที่เขาเห็นคือลอตเตอรี่ราคา6ล้านเพราะต้องถูกถ้าไม่ถูกเขาจะซื้อทำไมถูกไหมแล้วเขาจะซื้อกับใครก็ไม่รู้แล้วฝากไว้เขาจะมั่นใจได้ไงว่าถูกและไอ้นี่จะจ่ายเงินเขา
ไอ้นี่จะไม่โกงกู
เหมือน5ใบ30ล้านที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ผมก็เลยต้องทำตัวเองให้เขารู้จักว่ากูคือเจ้าของถ้ามีอะไรผิดพลาดกูรับผิดชอบมาเอาเงินกับกูติดคุกกับกูมันก็เลยเป็นการทำ CEO Branding ให้แข็งแกร่งที่สุด
เพราะธุรกิจนี้ต้องการความเชื่อใจอย่างสูงคุณเลยลงทุนกับสิ่งนี้ความเชื่อใจ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจละ
ผมไม่ได้สร้างแบรนด์ผมสร้างกองสลากพลัสให้ทุกคนเข้าใจว่านี่แหละคือหนึ่งเดียวที่จะไม่โกง
เชื่อไหมตอนนั้นนะคุณน็อตบอกผมอะชื่อคำว่ากองสลากตอนแรกนะที่คุณจองโดเมน
กองสลาก .com
เชื่อป่ะคำนั้นนะผมเห็นเลยนะคุณน็อตอัจฉริยะมากผมได้ยินคุณพูดวันนั้นที่ว่าจองโดเมนเรียบร้อยแล้วผมบอกคำเนี้ยพันล้านสำหรับผมในใจผมนะแล้วมันมีมูลค่าเกินพันล้านด้วยเสียดายมากคุณเสียดายไหมทำจริงผมไม่ได้เป็นคนคิดแบบ
ครับ ยอดสูงสุดที่เราทำได้คือ 19,000 ล้านนะ
19,000 ล้าน
ปี 63 ปี 64 ยอดขายผม1,000 ล้านปี 65 ยอดขายผม 19,000 ล้าน
โหดอย่างบ้าคลั่งจากคำคำเดียวจากธุรกิจที่คุณคิดคำว่ากองสลากพลัสคุณคิดขึ้นมาเหมือนลูกคุณเสียดายไหม
ครับ มันผ่านไปแล้วครับ
มันผ่านไปแล้ว
ปัญหามีอยู่2อย่างปัญหาที่แก้ได้ให้รีบแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ช่างมันก็เกิดมาเป็นลอตเตอรี่พลัส
ทุกวันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเอาตรงตัวเลยเราขายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่พลัส
แล้ว plus ก็ยังอยู่
ครับ
ลอตเตอรี่ plus
นกตัวนี้ก็ยังอยู่
ฟีนิกซ์ตัวนี้ยังอยู่
แล้วนกฟินิกซ์ตัวนี้จดทรัพย์สินทางปัญญาแล้วด้วย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ความหมายของนกฟีนิกซ์สำหรับผมนะคือนกอมตะที่ไม่มีวันตาย
ใช่ครับ
มันคือตัวคุณ
โดนเผามันก็เกิดขึ้นใหม่
มันเหมือนกับผู้ชายคนนี้เขาคิดไว้อยู่แล้วเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าทำไมต้องเป็นนกฟีนิกซ์เชื่อไหมฮะกองสลากมันมี3คำเขาก็เอาคำใหม่ที่มัน sync 3คำเป๊ะแล้วมันก็กลับมาแล้วคนรู้สึกเหมือนเดิมเลยไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงผมไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงเลยเพราะอะไรรู้ว่าผมซื้อที่ไหนผมจะซื้อคุณน็อตผมไม่ได้ซื้อกับเว็บไซต์ผมไม่ได้ซื้อกับแอปพลิเคชันผมซื้อกับคุณน็อตอันนี้ผมบอกก่อนนะเขาไม่ได้จ้างผมมานั่ง
ครับ ครับ ครับ
talk และ PR นะนี่ไม่ได้มีเสียงบโฆษณานะ
ผมคือคนเดินแผงอะแล้วไปขายหน้าบ้านโอยุงแล้วไปทุกวันอะผมก็เดินไปขายเงี้ย
ทุกเจ้าด้วยทุกครอบครัวด้วย
ผมเป็นคนนั้นผมเป็นคนนั้นผมคือแม่ค้าของชำข้างบ้านเขานั่นคือสิ่งที่ผมทำให้มันเป็น
คุณคิดได้ไงวะเอาตรงตอนนั้นอะตอนที่แบบเมื่อ3 ปีที่แล้วอะมันคิดได้ยังไงใครนั่งสมาธิแล้วมันคิดได้เหรอคิดได้ไงวะ
มันไม่ได้คิดง่ายมันเกิดจาก pain point ง่ายๆคือเลขาผมเนี่ยเขาไปซื้อลอตเตอรี่แบบนี้แหละแล้วแม่ค้าก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ผมก็เลยบอกเฮ้ยมันต้องเป็นแพลตฟอร์มมันทำช่วยๆแบบนี้ไม่ได้
แล้วใครจะรับประกันถูกไหมถ่ายรูปมาแบบเนี้ย
แค่นั้น ใช่ฮะแค่นั้นเองแล้วเราก็เลยเริ่มทำ
อ๋อ ดูนะเขาเริ่มจาก pain คือปัญหาแม่งไปซื้อลอตเตอรี่แม่ค้าแม่งไม่ให้ใบจริงถ่ายรูปมาใช่ป่ะแล้วก็ส่งมาให้ไอ้ตอนถ้าถูกมา
ครับ ใช่ ใช่ครับ ปัญหาเกิดแน่
ปัญหาเกิดแน่
ถ้ารางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ไอ้ตอนไม่ถูกไม่เกิดเรื่องอะไรแต่ถ้าตอนถูกมาไอ้แม่ค้าหนีไปแล้วคุณเห็น
ครับ ครับ
pain point ทุกวันนี้คุณเอาตรงนะมองในตลาดของลอตเตอรี่สำหรับผมนะผมเห็นคุณเป็นโนหนึ่งแถวหน้าเลยคุณยืนอยู่บนสุดผมถามก่อนนะในวงการลอตเตอรี่เนี่ยของคุณถ้าคุณบอกว่าคุณลูกค้าถูกจริงไม่มี
ครับ
fake ไม่มีตอแหล
ครับ
นี่อยู่ต่อหน้าพระตอแหลเปล่า
ครับ ไม่ตอแหลฮะ
มี make มาฮะรางวัลที่ 1 ไม่มีนะฮะต่อหน้านะแล้วในวงการเราพูดความจริงกันในวงการบ้านอื่นไม่ต้องบอกชื่อ
ไม่มีครับ ไม่เคยมีสักครั้ง ก็เคยมีข่าวอยู่
make เหรอนั่นจริงเหรอไม่ใช่ว่าเอาตรงนะไม่ใช่ว่าคุณเขาเรียกอะไรคู่แข่งกันคุณไปจัดการแม่งอะเตะตัดขามาให้ล้ม
ครับ ใช่ครับ เบอร์หนึ่งเขาไม่มองข้างหลังหรอกครับปวดคอเสียเวลาด้วย
โอ้โห หล่ออีก
ผมไม่เคยสนใจใครเลยข้างทางผมทำของผมไปอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวแล้วมันก็ดีขึ้นเองแล้วผมก็สอนลูกน้องเสมอว่ามึงไม่ต้องไปหาข้อบกพร่องของชาวบ้านหรอก
ไม่ต้องไปเตะขาเพื่อน
มึงทำตัวเองให้ดีที่สุดเดี๋ยวชาวบ้านก็สะดุดเองซึ่งมันก็มีข่าวอยู่นะ
ผมถามก่อนนะทำได้ด้วยเหรอวะที่ว่าเวลาไม่ถูกจริงแล้วเมค
ก็หวยออกไปวิ่งซื้อมารางวัลที่หนึ่งแล้วมาประกาศช้าสักแป๊บนึง
อ๋อ มันจริงๆคลิกมันแค่นี้นี่หว่า
ใช่
หวยออกปั๊บลองนึกตามผมนะหวยออกปั๊บวิ่งไปซื้อเพราะรู้ว่ามีคนถูกแล้ววิ่งไปซื้อใบนั้นมาแล้วก็เอามาประกาศว่าถูกที่ค่ายตัวเอง
ครับ ใช่ผมเลยใช้วิธีให้นักข่าวมาเป็นพยานแล้วหยิบภายใน15 นาที
อ๋อของคุณเลยต้องเคลียร์แบบนี้
ครับ
ว่าของคุณสดใหม่ภายในเวลานั้นไม่ได้ไปซื้อ
ใช่ครับ เมคไม่ได้ขาดใบเดียวติดคุกเลยฉ้อโกงประชาชน
เข้าใจแล้วอ่ะผมถามก่อนในทุกธุรกิจเนี่ยคือคู่แข่งเกิดขึ้นมาได้เสมอสมมุติว่าผมเนี่ยโปรยุงหัวหมอเห็นคุณน็อตรวยผมแม่งทำลอตเตอรี่ออนไลน์ขึ้นมาแข่งคุณกลัวไหม
เหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อยนะพูดแค่นี้เลยฮะไม่โกรธผมนะ
ครับ ไม่โกรธครับแต่เหนื่อยหน่อยนะ
แต่เหนื่อยหน่อยนะ
แล้วไม่สำเร็จด้วย
เพราะว่า
ธุรกิจลอตเตอรี่ออนไลน์สิ่งสำคัญที่สุดคือรางวัลที่ 1 เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าลูกค้าเห็นใบละ6 ล้านคุณต้องมีรางวัลที่ 1 โชว์ก่อนโชว์ให้เขาเห็นว่าจ่ายจริงและการจะมีรางวัลที่ 1 ต้องขายได้ประมาณล้านกว่าใบอันไหนจะถึงยากกว่าก็คนไม่เชื่อจะซื้อถึงล้านใบยากไหมยากต่อให้คนขายได้ล้านใบคุณมีรางวัลที่ 1 1ใบโชว์เอ้ยรางวัลที่ 1 1ใบไอ้น็อตแม่ง10 ใบคุณจะซื้อแผงไหนอะ
แสดงว่า ถ้าผมจะทำแข่งคุณยากนะ
ยากครับมันช้าไป2 ปีแล้วครับ
นี่คือโคลัมบัสเขาบุกเบิกมาเขาสร้างจนทุกวันนี้เชื่อไหมฮะผมอยากรู้นะตอนดราม่าคุณยังขายได้อยู่เลยธุรกิจไม่มีผลกระทบเลย
ครับ งวดสุดท้ายที่ผมโดน DSI จับอ่ะผมขายได้11 ล้านใบ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะจริงเหรอวะแข็งขนาดนี้เลย
ครับ
branding เนี่ย
และตอนที่ผมกลับมาเปิดใหม่หลังจากหายเงียบไป6 เดือนงวดแรกผมขายได้ 500,000 ใบ
โหดมากผมถามคุณนิดนึงนะฮะคนข้างนอกอาจจะไม่รู้ตอนที่คุณเจอผลกระทบผมเชื่อนะเราเป็น boss เราเป็น CEO วันหนึ่งที่เราถูกปิดโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่และเราแบกพี่น้องพนักงานเราเป็นร้อยๆชีวิตผมรู้ว่าคุณน็อตมีลูกน้องเป็นร้อยๆชีวิต
ครับ ใช่มี400ตอนนั้นพาร์ทไทม์200ประจำ 200 ก็ทำใจอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วก็จ้างออกเฉพาะที่จำเป็นที่
คุณรู้สึกไงวะตอนนั้น
performance ไม่ได้จริงจ้างออกหมดไป5 ล้านก็ยังเหลืออีก130กว่าคนแล้วก็เลี้ยงมา6 เดือนเดือนละ14 ล้าน
ต้องแบก
แบกครับ
แบบนั้นก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ลอยกลางทะเลเคว้งคว้าง
แบกทั้งหมดนะไม่ได้ทิ้ง
จ่ายเงินเดือนน้อง
ใช่ฮะพอถึงเวลาตบโต๊ะไปเว้ยทำงานเรียบร้อยกลับมาแล้ว
เอาตรงๆนะเป็นเราใจไม่แข็งงั้น
ผมหมดไป70 ล้านเฉพาะช่วง6 เดือนที่ผ่านมาแล้วพอเรากลับมาเปิดได้2 งวดผมถามมันเอาโบนัสไหมแม่งบอกเอา เหี้ย ซึ่งเราเพิ่งจ่ายไปเมื่อสิงหาเนี่ย
พี่น็อตผมถามจริงนะอันนี้ถามตรงๆเลยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ออนไลน์ขายทีละล้านใบเคยถูกเองไหม
เคยถูกครั้งหนึ่งครับ
ซื้อเองนะเอาแบบซื้อเองนะ
ซื้อให้ลูกค้าดูสอนลูกค้าทำไม่เป็นเราก็กดอัดวิดีโอแล้วจิ้ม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 ให้ลูกค้าดูแล้วส่งวิดีโอไปถูก 2,000 บาท2 ตัวผมไม่เล่นการพนันครับผมไม่ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ ดูนะเจ้าของเนี่ยเขาซื้อเคยถูกไม่เคยถูกรางวัลแบบที่2ที่3ที่ 1 ไม่เคย
ไม่ถูกครับไม่ซื้ออยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามัน1 ในล้านจะไปเสี่ยงทำไมทุกคนด้วยนะฮะ
ผมชอบวิธีคิดของคุณน็อตผมไปเห็นโพสต์หนึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้เขาบอกว่าเขาเป็นรูปขั้นบันไดแล้วก็มีรูปเอาขาก้าวยาวๆจะเขียนว่าทำมาหากินเขียนขยันเขียนอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วสุดท้ายคือซื้อลอตเตอรี่คือเขาพยายามจะบอกคนว่าไม่ใช่มึงมาซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนะแล้วมึงจะรวยทำมาหาแดกสิขยันสิตื่นเช้าสิแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นของรางวัลชีวิต
ครับ คือผมจะบอกลูกค้าเสมอว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องซื้อเยอะ 4-5 ใบ 400-500 ไม่ถูกก็ช่างมันถ้าถูกก็เป็นกำไรชีวิตเพราะว่าคนที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยซื้อใบหนึ่งถูกใบหนึ่งก็มีซื้อ2ใบถูก2ใบก็มีซื้อ 2,000 ใบถูกใบหนึ่งก็มีซื้อ 2,000 ใบถูก12ใบก็มี
คนซื้อเป็นพันใบถูกไม่กี่ใบก็มีเราเข้าใจมาตลอดนะว่าซื้อแบบ100 ใบเนี่ยกูถูกแน่ๆซื้อ
ถ้า100 ใบ00199ถูกแน่ๆแต่เขาจะซื้อเลขซ้ำๆมันเขาชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้น
บางทีไม่ถูกเลยก็มี
มีคนหนึ่งล่าสุดที่เราไปแจกมาเนี่ยแกอยู่ที่บุรีรัมย์แกซื้อใบเดียวแล้วก็ถูก
ถูกลูกค้าซื้อใบเดียว
รางวัลที่ 1 อีกคนหนึ่งน่าตกใจกว่าตกงานเหลือตังค์อยู่200ซื้อลอตเตอรี่ผม2ใบถูกรางวัลที่2
ถูกรางวัลที่ 1
2ใบก็เอาเงิน 400,000 ไปเคลียร์หนี้จนหมดได้รถมาคันหนึ่งผ่านไปประมาณสัก 3-4 เดือนเงินหมดอีกแล้วไม่รู้ว่าใช้เงินเหลืออยู่160
ใช้เงินไม่เป็น
บาทโทรไปขอเมียบอกขอ40ซื้อลอตเตอรี่ผม2ใบ
ซื้อลอตเตอรี่อีก2ใบ
รางวัลที่1 2ใบ12 ล้าน
คน ขอโทษนะฮะที่สะบัดแบบนี้ คนบ้าอะไรวะแม่งเฮงในชีวิตหนึ่งนะถูกรางวัลที่2เนี่ยว่ายากแล้วนะครั้งเดียวในชีวิตถูกรางวัลที่2เสร็จหลังจากนั้นถูกรางวัลที่1 อีกคุณสรุปกับเรื่องนี้ยังไงวะคุณน็อต
ดูมันหนึ่ง ก็ไม่ต้องไปเล่นมันเนี่ย
หมายความว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันดวงนะมันคืออะไร
มันดวงครับมันดวงใครดวงมันครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมมีกำลังใบหนึ่งก็ซื้อใบหนึ่งถ้ามีกำลังซื้อ10ใบก็ซื้อ10ใบถ้าชีวิตคุณมีความสนุกคุณจะซื้อ 2,000 ใบก็เรื่องของคุณแต่ถ้าคุณไม่ซื้อเลยจะดีกว่า
คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องชี้นำผมเข้าใจ
ไม่จำเป็นครับมันสินค้ามันมีความต้องการอยู่แล้วเขาอยากซื้อเราอำนวยความสะดวกให้เขาแค่นั้นเพราะถ้าเขาไม่ซื้อเราเขาก็ซื้อคนอื่น
คราวนี้ผมขอภาพคนที่ถูกลอตเตอรี่ทุกวันนี้คุณเดินไปท้องถนนความสุขของคุณคืออะไร
ผมเหมือนความหวังนะเขาเจอผมก็บอกเขาก็มีความหวังว่าเขาจะถูกลอตเตอรี่นะขอถ่ายรูปหน่อยขออะไรหน่อยครับ
เป็นมนุษย์ที่มีไปที่ไหนแล้วมีแสงคนจะรู้สึกเฮ้ยอยู่ใกล้คนนี้กูมีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่เว้ย
ก็ได้ส่งมอบความสุขให้คนอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอย่างน้อยเราได้เห็นรอยยิ้มจากเขา
ทุกวันนี้พี่น็อตไปส่งรางวัลด้วยตัวเองด้วย
แล้วผมก็จะมีรายการใหม่ Lucky CEO ผมจะพกลอตเตอรี่อยู่ปึกหนึ่งจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่2 3 4 5 6 จนถึงรางวัลที่2ผมเจอใครถ้าผมรู้สึกถูกชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะให้เขาหยิบเลือกใบหนึ่งอาจจะได้200,000ก็ได้นะ
เฮ้ยเราเล่นตัวเนี้ย
ไม่ล้อเล่นครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
นี่คือคุณทำรายการนี้ด้วยก็คือไปมอบโชคมอบความสุขให้คนคุณน็อตเอาลอตเตอรี่มาทำไมคุณจะมาขายผมผมไม่ซื้อนะ
ครับ นี่คือ Lucky CEO ฮะอย่างเงี้ยรางวัลที่4วันที่4รู้สึกจะ 10,000 20,000 งวดที่แล้วรางวัลที่ 3รางวัลที่5รางวัลที่3รางวัลที่2อย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเวลาผมไปผมก็จะพกไปสมมุติผมเจอสวัสดีครับรู้จักผมไหมครับ
อันนี้คือรางวัลที่4งวดที่แล้วที่ออกไปแล้ว แล้วนี่ที่ถืออยู่นี่คือ 40,000
Lucky CEO คุณเจอน็อตคุณโชคดีผมให้พี่เลือกลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วเขาก็ได้เงินเลย
ในปึกนี้คือรางวัลที่ถูกหมด
ถูกทั้งหมด
โอ้โหดังนั้นผมมีลุ้นตั้งแต่รางวัลที่5ยันรางวัลที่2เลยโอ้โห
สูงสุด200,000นะ
โอ้โหขอเอางี้นะฮะหลังจากนี้เจอพี่น็อตนะทักเรื่องนี้เลย
<laughs>
Lucky CEO
มันเป็นความรู้สึกเล็กๆที่อยากตอบแทนลูกค้า
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงเล่นกับผมนิดนึงเล่นกับผมนิดนึงได้ไหม
ครับ ได้
สมมุติผมเป็นคนชาวบ้านสมมติผมชาวบ้านเราเจอที่ตลาดสวัสดีฮะพี่น็อตสวัสดีฮะ
เจอที่ Lucky CEO คุณเจอน็อตคุณโชคดีรู้จักผมไหมครับ
รู้จักสิครับ
กดติดตามผมใน TikTok หรือยัง
ยังไม่ได้กดฮะ
ติดตามได้เลยฮะ CEO น็อต
กดแปะ
มีแอปผมเปล่า
ยังไม่มีตอนนี้
แล้วบอกรู้จักกัน
อ้า
อ้าว
วจริงๆผมซื้อให้เมียซื้อให้
เอาโอเคไม่เป็นไรจับเลยครับเลือกใบหนึ่ง
ให้ผมจับเลย
ให้เลือกฮะให้เลือกให้หนึ่งใบ
แค่รู้จักคุณน็อต โอเคนี่ random นะ random นะ
เพราะว่าคุณเจอน็อตคุณโชคดี
ผมขออนุญาตจับนะฮะปังคุณน็อตฮะ
อะไรนะ66 ป่ะ 2,000 ฮะนี่เลขท้าย2ตัวไปขึ้นได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้ว 266เลขท้าย
เลขท้าย2ตัว66เมื่อที่แล้ว
ได้แล้ว
2,000 ไปขึ้นได้เลย
ในปึ้งนั้นมีตั้งแต่ 2,000 ยัน 500,000 ยัน 200,000 โอ้โหเข้าใจแล้วคุณไปมอบโชคให้คนเองดีมากเวลาถูกที่ผมเห็นผมตามคุณน็อตตลอดผมจะเห็นในโซเชียลมีเดียคุณน็อตเวลาลูกค้าถูกรางวัลที่
มีตั้ง 4ยัน 200,000 ครับ ครับ
1 คุณน็อตจะขับรถเอาเงินไปให้ลูกค้าตามบ้านแทบทุกงวดให้จริงหรือแค่สร้างภาพ
เอาไปให้เขาจับถ่ายรูปแล้วก็เอากลับ
อ้าวไม่ได้ให้จริงนี่
การที่คนจะถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งในชีวิตนี่มันยากมากเขาต้องอยากจับลอตเตอรี่ของเขาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
นี่คือแบบโอ้โหนี่คือผลงานของกูในชีวิตดวงของกูทั้งชีวิต
เงินของเขาอะเขาอยากกอดเราเอาไปให้เขาทำอย่างนั้นแล้วก็โอนเงินให้นะแล้วก็เอาเงินกลับเพื่อพอให้ลูกค้าปลอดภัย 100%
เข้าใจละมัน
สมมุติว่าโปรยุงถูก24 ล้านผมเอาไปแล้วผมกลับโปรยุงนอนไม่หลับหรอกคืนนั้นน่ะ
โหยผมไม่กล้าไอ้ขโมยขึ้นบ้านแน่นอนเอาพูดตามความจริงนะอยู่ดีเอาเงินแม่งหลัก10
ครับ
ล้านมาคุณนอนไม่หลับไม่มีตู้เซฟเต็มตัวไม่ทัน
ใช่ครับ
เข้าใจละ
และทุกครั้งจะไม่เฟกเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมจ้างสำนักข่าว8สำนักข่าวมาไลฟ์สดตอนที่ผมกำลังออกรางวัลพอหวยออกปุ๊บผมจะใช้เวลา5 นาทีเอาทุกใบมาโชว์ถ้าผมไม่มีใบจริงผมทำอย่างนั้นไม่ได้
คุณต้องแสดงความโปร่งใสต่อหน้าสื่อ
ใช่ครับ
ดังนั้นผมขออันนี้หายแคลงใจคนถูกลอตเตอรี่
ถูกจริง
ถูกจริงเอาเงินไปมอบให้จริง
จริง
แต่ว่าเป็นการโอนไอ้เงินตรงนั้นคือเรากดไปเพราะว่า mock up ให้คนเห็นถ่ายรูป
คิดดูถูกที่อื่นไม่มีวันได้ทำอย่างนี้สมมติว่าถูกกับสำนักงานสลากเอานี่ไปละขึ้นปุ๊บลอตเตอรี่เสียไปแล้วแล้วก็ได้เช็คมาใบหนึ่งไม่มีภาพไม่มีจบเราขาย
จบ
experience ให้ลูกค้าความสุขของการได้ถูกรางวัลที่1ความสุขของการได้ดีใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น experience ที่เพิ่มขึ้นนะ
ผมถามคุณน็อตนะสมมุติลูกค้าที่เป็นชาวบ้านเป็นคนรากหญ้าแม่ค้าพ่อค้าเขาถูกลอตเตอรี่คุณเอาตังค์ไปมอบให้เขาวินาทีที่เขาเอาเงินเห็นคุณนะเขาทำยังไง
ครับ ผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเพราะผมถูกรางวัลที่1ทุกงวดผมได้รับความสุขจากลูกค้าเต็มๆเลยมันจะมีอยู่งวดหนึ่งพี่เขาอยู่อบตบางเสาธงแกถูก12 ล้านผมก็ไปให้แกแกบอกโอนให้แก6 ล้านพออีก6 ล้านโอนให้เมียเก่าแกบอกเอาพี่ให้ทำไมตอนเราลำบากเราสัญญากันไว้ถ้าถูกรางวัลที่1เราจะแบ่งคนละครึ่ง
โอ้ย ดีต่อใจ
แบบอ๋อแบบผมรู้สึกแบบดีมากแล้วแกทำแบบคือแกเลิกแล้วจริงๆนะคือไม่ให้ก็ได้
เฮียดีต่อใจ เลิก กับเมียไม่ให้ก็ได้กูเก็บไว้คนเดียวก็ได้
ใช่ ใช่แล้วแกโสดด้วย
ใจหล่อมาก
แบบเนี่ยมันมี moment อย่างนี้ครับแล้วอย่างอีกคนนึงผมก็ไปให้นี่แหละจะปิดบ้านล้านกว่าบาทแล้วจะเก็บให้ลูกเรียนมันมีอารมณ์แบบนี้เข้ามาครับมันเลยทำให้ผมยังอยากทำอยู่ตอนแรกที่ผมไปมอบเนี่ยเราก็ทำธุรกิจอ่ะ
เอาตรงผมเนื้อไปมอบพิธี
เราทำธุรกิจอ่ะแต่เราพอไปเรื่อยๆแล้วเราได้รับ
ความรู้สึกนั้น
ความรู้สึกจากเขาอ่ะมันเลยทำให้ผมแค่นี้กูก็มีความสุขแล้ว
โอ้โหเฮ้ยแม่งมากกว่าแค่ถูกรางวัลว่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้มารับจ้างสร้างภาพให้เขานะเขาไม่ได้จ้างผมนะเมื่อกี้คุณเล่าผมเห็นภาพเลยคือคนที่เอาเงินไปให้เราไม่ได้เลยนะเราได้ความสุขด้วย
ครับ ได้ผมได้กำไรจากธุรกิจผมโชคดีกว่าคน
คุณนี่สองเด้งเลยนะ
ใช่กว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งอีก
คุณแม่งขายของได้ตังค์แล้วเอาเงินไปให้ลูกค้า
ได้ความสุข
คุณได้ความสุขกลับมาด้วย
ได้คอนเทนต์จากเขาด้วย
แม่ง
เห็นแก่ตัว
ทำไมไม่ได้ทุกอย่างเลยวะกูนี่แม่งมาถ่ายคนอื่นเนี่ยกูแม่งเสียตังค่ารถกูไม่ได้เลยโอ้คุณแม่งคิดมาแล้วแม่งดี
ครับ
ถือเป็นธุรกิจที่ได้ครบ
จะมีธุรกิจอะไรที่มันตอบแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ได้ตังค์ตามสมควรที่เราควรได้แล้วก็ได้ความสุขจากทั้งเราและเขาผมว่าผม success แล้วในเรื่องนี้
คราวนี้ผมย้อนกลับมาเรื่องก่อตั้งกองสลาก .com กองสลากพลัสคุณเริ่มต้นยังไงบ้าง
ครับ กองสลาก .com หลังจากเมาคืนนั้นตื่นมาเช้ามาลงมาบอกมีลูกน้องไอ้ต้อมไปหาราคาลอตเตอรี่มานี่เดี๋ยวนี้ก็ขายเท่าไหร่แล้วก็จดโดเมนกันวันนั้นเลยแล้วโปรแกรมเมอร์ก็มีหมีคนเดียวซึ่งทำงานไม่ได้แน่บินไปหาอาจารย์ที่ปายผมมีอาจารย์ที่ผมนับถืออยู่คนหนึ่งขอให้แกช่วยทำหน่อยตอนแรกแกก็จะไม่ทำแกนึกว่าเป็นการพนันแต่พอแกดูแล้วมันไม่ใช่การพนันแกบอกเออน่าสนุกดีก็เลยทำเริ่มต้นกันมีโปรแกรมเมอร์อยู่4คนผมคนหนึ่งไอ้ต้อมคนหนึ่งคนหาลอตเตอรี่ใช้เวลา20กว่าวันเปิดเว็บ
ทำทันที
ทำทันทีแล้วเปิดเว็บเนี่ยหวยออกวันที่30ธันวาผมเปิด27คนอื่นเขาจะรองวดหน้าก็ได้ไหมไม่ได้มึงไปซื้อไม่ให้กู 5,000 ใบกูจะขาย
กูจะขายละ
และเจ๊ง ขายได้ 2,000
อ่ะนี่ฟังนะผมคิดว่าครั้งแรกคุณจะต้องประสบความสำเร็จเลยครั้งแรกของการเปิดเว็บขายลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อมากี่ใบนะ
5,000
ซื้อมา 5,000 ใบลงทุนตกตอนใบมาเท่าไหร่
5,000ไปตีซะใบละ 80 400,000
ตีใบ 80 400,000 ขายได้
2,000
2,000 ใบอีก
เหลืออีกลุ้นเองได้มา
3,000 ลุ้นเอง
80,000 ขาดทุนแสนกว่าบาทงวดนั้น
ก็ยังดีไอ้ธุรกิจนี้ยังดีของสต็อกเหลือยังลุ้นได้
งวดที่ 2 ขายไม่หมดมึงไปซื้อให้กู
งวดที่ 2
7,000
เฮ้ยไม่เข็ดเหรอเนี่ยคือธุรกิจตอนนี้นะครั้งแรกเนี่ยใจเสียแล้วนะถ้าเป็นคนปกติทำอะไรที่ไม่เคยทำคุณซื้อมา 5,000 ใบเป็นผมผมจะซื้อเท่าเก่าคุณซื้อกี่ใบงวด2
7,000 ครับ
เอาอะไรมามั่นใจที่ซื้อมากกว่าเดิม
ตอนแรกมีเวลาแค่3 วันอันนี้กูมีเวลาตั้ง10 วันเจ๊งครับเหลืออีก 3,000
งวด2คุณน็อตซื้อมา 7,000 ใบทำในเว็บเดิมลองขายดูขายได้กี่ใบนะ
ขายได้ 4,000 เจ๊ง3แต่วันแรกเราขายได้
ขายได้ 4,000
2,000 นะ
มันมีพัฒนาการนะเว้ยเฮ้ยจาก1กับ2 ขาดทุนทั้ง2งวดนะแต่มันเห็นอะไรบางอย่าง
ใช่ เห็นว่ามันไปได้แน่ๆแค่คนยังไม่รู้จักงวดที่3สั่ง10,000เลยเอาจริงเหรอพี่เอา
เฮ้ยมันขาดทุนตั้ง2งวดแล้วนะเว้ยมันกินเข้าเนื้อนะเว้ย
แต่มันโตไงโต 100% นะตอนแรก 2,000 เป็น
3เป็น 4,000 แม่ง 100% 100% งวด3
4,000 100% นะ 100% ซื้อ 10,000
ซื้อมา10,000 ใบเตรียมขาย
เราก็เริ่มประชาสัมพันธ์แล้วแหละขายไปได้สักครึ่งงวดไปถ่ายรายการที่พัทยาเว็บชิลไปไหนเอาไปลงด่าว่าเราเป็นของรัฐบาลขาย80แต่มีค่าบริการคนแห่เข้ามาด่าแบบ
ทัวร์ลง
ทัวร์ลง
สมัยก่อนคำว่าทัวร์ลงยังไม่มีแต่วันนั้นทัวร์ลง
ทัวร์ลงแบบโอ้ยับเลยสรุปงวดนั้นปิดจบขายหมดไป 45,000 ใบ
ซื้อมา10,000 เดียวไม่เหรอ
ซื้อเพิ่มเลยครับ
โอ้ยทัวร์ลงแต่ขายดี400 เท่า
แล้วก็ไม่เคยไม่หมดอีกเลยจนถึงตอนนี้
My God เฮียนี่ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้นะคุณน็อตโหดมากธุรกิจของคุณคุณลองผิดลองถูกราวๆ4 ครั้งคนปกติเนี่ยจะไปกันตั้งแต่งวดแรกที่พังเจ๊งอย่างดีก็2คุณไม่ยอมคุณเห็นโอกาสคุณกัดฟันไป3และไป4จนมันไวรัล
ครับ มันมัลติพลายไปแล้วไม่เหลือ
ไอ้แม่งแบบจุดไฟจุดพลุเลย
ผมบอกตรงวันแรกที่ผมขายผมดีใจที่สุดตั้งแต่ทำลอตเตอรี่มาเนี่ยได้700 ใบผมไม่สนหรอกว่าจะเหลือเท่าไหร่แต่วันแรกผมขายได้700 ใบโปรยุงลงไปเดินขายลอตเตอรี่ให้ได้700 ใบ
โอ้เป็นไปไม่ได้
ใช่ไหม
ผมต้องใช้เวลาทั้งเดือน
ใช่โอ้แล้วกูขายได้ตั้ง700 ใบอ่ะนั่นแหละฮะ
ผ่านเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับการโปรโมทด้วยคือ
เว็บแรกผมหน้าตาเหมือนเว็บพนันเลย
อ๋อเว็บแรกเหมือนเว็บบอลนะอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋
มันสีดำๆใช่ผม
อเพราะคนมันยังไม่รู้จัก
rebrand หลายรอบนะก่อนจะมาถึงเนี้ย
หลังจาก4 ครั้งแล้วคุณขายได้ไวรัลมันจุดพลุละ 40,000 ใบทำไงต่อฮะพี่น็อต
หาเงินมาเพิ่มซื้อเพิ่มเรื่อยๆผมโตขึ้นเรื่อยๆ
มันโตแบบนี้นะธุรกิจนี้มันคือโตแบบเหมือนอะมีบ้าโตแม่งขยายพันธุ์จาก1ไป2 2ไป3 3ไปแม่งเป็น100 ตัว
ใช่ฮะ
แบบนั้นเลย
ยิ่งมีรางวัลที่1หลังจากผมมีรางวัลที่1ครั้งแรกอะ
หลังจากนั้นกี่เดือนคุณมีลูกค้าที่ถูกรางวัลที่1
ประมาณ6 งวด
6 งวดต้องขายทั้งหมดกี่ใบฮะ
1.5 ล้านแต่ตอนนั้นผมขายได้700,000
ขายได้ 700,000 ใบ
แต่มีรางวัลที่1เข้ามา
ที่โหดมาก
มันก็บึ้มเลยงวดต่อมาก็โตอีก 500,000 โตงวดละ 500,000 500,000 จนมีรางวัลที่1 7 ใบ48 ล้านที่ฉะเชิงเทราตอนนั้นผมถึงละ3 ล้านใบครั้งแรกพอภาพข่าวออกไปปุ๊บอีกงวดหนึ่งผมขายได้4.8 ล้าน
ขายในเว็บเว็บเดียว
ใน4 ล้าน
ได้4,800,000 ใบโหดมากจากครั้งแรกเขาขายได้ 2,000 ใบภายในเวลากี่ปีฮะคุณขายได้หลัก4 ล้านใบ
ปีเดียว
ปีเดียว
ไม่ถึงด้วยไม่ถึง
ไม่ถึงปีด้วยมีคนถูกลอตเตอรี่โอ้โหนี่คือดอก2ที่ไวรัลอีกหยุดไม่อยู่ละตอนนี้หลังจากนั้นสิ่งที่มันกลับเข้ามาเป็นไงบ้างคุณน็อต
ครับ ก็มีทั้งดีและไม่ดีครับหนึ่งเลยที่มันกระทบเข้ามาอย่างแรงอย่างเช่นเรื่องกฎหมายเรื่องความไม่เข้าใจกันของภาครัฐกับเราเรื่องการในแง่กฎหมายที่จะต้องตีความต่างๆนานาแต่มันก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจที่ต้องสู้ผมก็เชื่อว่าเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเขาก็เคยต่อสู้มาบุหรี่เขาก็เคยต่อสู้มาเราก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่แล้วมันก็จะจำเป็นจะต้องต่อสู้ตามกระบวนการไปเรื่อยๆจนมันได้รับการยอมรับสักวันหนึ่ง
ธุรกิจเนี้ยเหยียบตีนคนเยอะมากมีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากเพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะต้องอยู่เป็นไหมฮะคุณน็อต
ผมไม่ได้เหยียบตีนใครเลยครับ
จริงเหรอ
ตลาดลอตเตอรี่จะมีสำนักงานสลากหนึ่งคนได้โควต้าซึ่งจะเป็นสมาคมแล้วก็บุคคลทั่วไปแสนกว่าคนแล้วก็มียี่ปัวผมรับซื้อจากยี่ปัว
อ้าวจริงเหรอ
ผมคือคนถือแผงไง
อ๋อคนคือคนถือแผงเหมือนแม่ค้าเหมือนกัน
ใช่ผมก็ซื้อในราคาคนถือแผงเหมือนกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าผมไม่ได้เหยียบตีนใครทุกคนเขารักผมหมดพอผมเข้ามาปุ๊บตลาดเขาโตเขาขายของได้
อ๋อ เข้าใจละ
เราไม่ยุ่งกับใครเลยเราเอื้อประโยชน์ให้ทุกคนที่เคยดู
อ่าฮะ
คุณแม่ค้ายี่ปัวที่เคยต้องขายยากๆก็เอามาขายกับผม
นี่ผมเข้าใจมาตลอดนะว่าอ่ะคุณทำธุรกิจนี้คุณจะต้องมีเส้นมีสายให้แบบว่าไปที่ต้นน้ำแล้วคุณได้จากต้นน้ำมาเลยโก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 ยแล้วที่เหลือกูเหลือละมึงเอาไปแบ่งกันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คุณก็เป็นแม่ค้าที่ไปยืนรอ
ใช่ผมก็คือแม่ค้าที่ไปเดินซื้อตามตลาดถ้าเขาซื้อแพงกว่าผมก็ต้องซื้อแพงกับเขามันก็เป็นการแข่งขันตามปกติครับผมพูดนะว่าคนในวงการลอตเตอรี่เนี่ยรักผมด้วยซ้ำเพราะว่าผมสร้างอะไรไว้หลายอย่าง
เหมือนกัน คราวนี้มาเรื่องส่วนตัวแล้วคุณน็อตที่ผมเห็นในระหว่างที่เราไม่เจอกันคุณทำงานหนักมากคุณออกสื่อหนักมากคุณเจอดราม่าคุณเจอทุกอย่างแถมธุรกิจคุณรันตลอดเพราะลอตเตอรี่เดือนหนึ่งแม่งออก2ครั้งแล้วคนแม่งเล่นกันทุกวันคุณนอนไปกี่ชั่วโมง
ครับ เมื่อก่อนนอน 3-4 ชั่วโมงในปี 2 ปีแรกแต่หลังจากครึ่งปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องพยายามนอนให้เยอะขึ้นเพราะตอนนี้ผม44แล้วทุกอย่างมันเริ่มเอาคืนแล้ว
คุณเริ่มเป็นเหมือนผมผมอายุ43ผมเป็นน้องพี่น็อตเริ่มเอาคืนในทุกวันนี้เป็นอะไรบ้าง
ครับ ล่าสุดที่เป็นเนี่ยตอนแรกเป็นไข้พอเป็นไข้แล้วอยู่ๆก็ทรงตัวไม่ได้หมอบอกน้ำในหูไม่เท่ากันสแกนสมองสแกนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็น่าจะเครียดฮะแล้วพักผ่อนน้อย
วันนี้ที่ผมเจอคุณน็อตตอนแรกที่เราเจอกันคุณน็อตจะช้านิดนึงนะครับแต่คุณน็อตพยายามนะคือนี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย
ออกเมื่อวานครับ
แต่ว่าคุณน็อตบอกว่าถามมาเลยพี่ยุงเอาเลยเต็มที่เลยผมสู้พี่ยุง
ครับ
ขอบคุณมากที่คุณสู้กับผมคุณใช้ชีวิตหนักมาก
ต้นทุนผมไม่มีครับผมก็ต้องคูณ2คูณ3ของชาวบ้านถ้าอยากเท่าเขาโลกนี้ไม่มีทางลัดโกยุงทำงาน8ชั่วโมงผมทำ16ผมต้องได้ผลประโยชน์มากกว่าโกยุง
2 เท่า
2เท่า
เกินด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะได้3เท่าผมก็ต้องทำมีแค่นั้นเองครับคนอื่นก็ทำงานผมไม่ได้ทำงานผมอ่านหนังสือผมไม่อ่านหนังสือผมกินเหล้ากับลูกน้องผมได้คุยงานได้อะไรกันไปมันก็ต้องใช้ทุกอย่างมันต้องแลกหมด
สูตรของความสำเร็จของคุณน็อตก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายกูทำงานหนัก work hard play hard กว่าคนอื่น
ใช่ฮะทำงานหนักก็เจอปัญหาเยอะก็แก้ปัญหาเยอะก็เก่งขึ้นมีคอร์สไหน ดีๆก็ลงเรียนไปฟังเขา
นี่คุณไปเรียนด้วยเหรอ
ผมเรียนตลอด
ระดับคุณน็อตเนี่ยนะเก่งอยู่แล้วนะคุณน่ะ
ผมเรียนตลอดครับไปดูว่าเด็กรุ่นใหม่เขาคิดอะไรกับเขาทำอะไรกันเราไม่ต้องเอามาทำเองแต่เราจะต้องมาดูน้องๆให้ได้ต้องเข้าใจมันว่ามันต้องทำอะไรใจอะไร
จริงเหรอ เข้าใจละวันนี้ขนาดเก่งขนาดนี้นะเชื่อว่าครั้งแรกที่ผมเจอเขาเขาคิดคำทองคำวักทองคำเขาสร้างธุรกิจที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้จนเป็นไปได้ทุกวันนี้เชื่อไหมผมยืนดูเขาในมือถือยืนดูเขาในทีวีผมชื่นชมคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากคุณน็อตวันนี้คุณให้ชั่วโมงคุณภาพของผม
ครับผม
อันเนี้ยเทปเนี้ยผมคุยเรื่องธุรกิจคุณหายสงสัยแล้วว่าคุณไม่ทำอะไรสีเทาธุรกิจของคุณเป็นที่ยอมรับแล้วคุณไม่เก่งจริงนกอมตะอันเนี้ยแม่งไม่กลับมาหรอก
ครับ ครับ ครับ
ผมขออีกเทปหนึ่งผมอยากรู้เรื่องคุณ
ได้ ได้
จำได้ว่าตอนที่เราเจอกันครั้งแรกผมถามว่าคุณน็อตชีวิตคุณเป็นยังไงคุณน็อตบอกว่าจนกว่าหมาก็เคยมาแล้วเล่าได้ไหม
ได้ครับได้
นะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยน location ให้คุณน็อตพักแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นิ่งๆเราคุยกัน
ครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า